ทีนี้ก็สวยนี่นี่นี่
พอบอกราคาได้ไหมคะว่ารุ่นไหนบ้าง
ไม่รู้ว่าอะไร
ถ้าสมมติว่าคนไหนที่แบบว่า
มันเยอะมากเลยลายตา
จำราคาไม่ได้ก็สามารถแคปไปถามได้อย่างเช่นนี้1,599เนาะ
เวลาก็น้อย
มันหลายราคามากค่ะพี่น้องค่ะมันหลายราคาอีหลีแบบเล็บบ่หูจักจะบอกนะคะ
แล้วใส่อ่ะพี่บีแกใส่อ่ะแกใส่โทรศัพท์ได้3เครื่องใส่เงินเป็นตับตับตับอ่ะ เงินไม่เคยขาดกระเป๋าเลยนะตั้งแต่ใช้กระเป๋ามีมนพูดตรง
เออ ใช่ใช่ใช่ ไม่แล้วคือทำงานกับนางมาคือตอนนี้คือแบบพรีเซนเตอร์รัวๆจริงๆพรีเซนเตอร์แบบเซ็นสัญญาแบบ ปะปังปัง
ๆสวย โกเกียเป็นผู้หญิงสายหวานรู้สึกว่าสีชมพูมันสวย
เอออันนี้เอ้ยอันนี้เหมาะกับเธอจริง
ใช่ใช่ใช่ที่ใช้อยู่ก็สีชมพู
ชมพูมันคือเธออ่ะ
เดี๋ยวสีเบิร์นสีชมพู
เพราะว่าเวลาเขาถ่ายไปเขาก็จะพูดไปก็ต้องหาเวลา
เลิศบอกเลยว่าเลิศอีหลี
อ่า
แล้วกระเป๋าทุกคนบอกเลยว่าหอมโกกิใช้มาเป็นเดือนแล้วก็ยังหอมอยู่ซึ่งหอมจริงๆนะคะอยากจะบอกเลยว่าปังม
หอมทุกใบ
เพราะเราจะเสร็จทั้ง 5ชุดที่นี่ให้เสร็จ
ากจริงๆ
สแกนไลน์ไม่ได้ลองแคปหน้าจอนะคะแล้วก็เปิด
เวลาเหลือเท่าไหร่ก็จะดีพูดข้างนอก
แอปสแกนนะคะ แล้วมันก็จะเด้งเข้าไปเลย
ที่แบบเขาดูช่อง
ประมาณ3-4 ทุ่มตอนนี้ทุ่มนึงแล้ว
เนี่ย
นี่อันนี้เป็นกระเป๋าสตางค์แบบยาว
ใช่หนูรู้สึกว่าอันเนี้ยตอบโจทย์เพราะว่าสำหรับใครที่แบบว่ามีบัตรนู่นนี่นั่นเยอะแล้วก็มีเหรียญแล้วดู
เยอะ
ความเก๋ของน้องก็คือแบบว่า
อ๋อทะลุทะลวง
ใช่
ใส่ไปได้อันนี้คือเต็มใบเลยนะใช่ไหม
เป็นถุงเงินอะ เหมือนถุงเงินถุงทองอะไรสักอย่างที่แบบดูสิ ความเก๋ของน้องคือ
เดี๋ยวปักลิงก์ให้นะคะเดี๋ยวปักลิงก์ให้แป๊บหนึ่งตอนนี้โกกิกำลัง นั่นอยู่
แล้วเวลาคนมายืมเงินมันก็จะแบบไม่มีมันแอบอยู่ข้างใน
ใส่
ไม่มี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 
เอาโกกีคือว่าอันขึ้นลิงก์เพื่อนโหลดสแกนได้ไหมสแกนติดอยู่ใช่ไหม
บางคนก็ไม่ติด
ขึ้นเครื่องไหนล่ะ
ขึ้นลิงก์อยู่วันแน่เอาอีกเครื่องนึงพี่มั่นอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้นะคะสักครู่นะคะโกกิขายของเก่งค่ะใช่ค่ะ
เราไม่ได้ขายของเราพูดความ
สวยและรวยมาก
เราไม่ได้ขายของเราพูดความจริง
เราบอกต่อ
เราเอา feel ที่เราใช้
แมนเขา
อ้าวมันยังนี่
เอา
มันยังอีก
ลูกไม่
อันนี้ลูกพี่เบิร์ด
ใช่มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
วิ EP ต่อไปมีพี่เบิร์ดมีเพลงพี่เบิร์ดด้วยนะใช่ไหมอ๋อหรอ
พ่อบอกว่าอย่าคุยเยอะเดี๋ยวเวลาไม่พอ
<laughs>
ไม่ทันไม่รู้ด้วยนะ
อันนี้เป็นกางเกงอีกคอลเลกชันอีกแบบหนึ่งนะคะของคอลเลกชันนี้นะคะซึ่งกางเกงเรามีห้าแบบ5สไตล์แบบนี้
ต้องปลดล็อกมันก็
เดี๋ยวว่าพี่เลยพี่กลัว
ลิงก์อยู่กับ
ทานอยู่
ลิงก์อยู่กับใครนะ
เดี๋ยวไปขึ้นแทรกเอา
ลิงก์อยู่ในแชทใคร
ไปขอแอดขอเป็นส่ง
พี่ให้ส่งให้แล้ว
โอเคค่ะ
ไม่แชทที่มันไลฟ์อยู่ไงมันดูไม่ได้
งั้นพี่ส่งให้
โอเคฮะพร้อม
ได้
จะ2 ปีแล้วยังหอมอยู่เลยจ้าลดค่ะ ถ่ายแบบต่อค่ะพี่น้องค่ะป๊าด ป๊าด
แล้วหนูไปเอาแบงค์มา
อันนี้ คือกางเกงนะคะกางเกงคอลเลกชันใหม่ของพี่กิ่งนะคะราคาจาก599 บาทเหลือ399 บาทนะคะผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อกะสั่งกันได้ผ่าน LINE แอดตรงนี้เลยเดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ให้ด้วยนะคะ LINE แอดเด้อพี่น้องลองแคปหน้าจอก่อนเด้แคปหน้าจอก่อนแล้วก็เอาเข้าไปในแอปสแกนมันจะมีแอปสแกนเด้อพี่น้องค่ะแล้วก็กดตรงเพิ่มรูปปุ๊บแล้วมันก็สิลวงปุ๊บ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 ไปไล่เลยค่ะพี่น้อง
มีตัวที่นี่จะเข้ากระเป๋าเข้าครับกระเป๋าเข้า
รุ่นพยาบาลกับมีค่
เอาเข้าเลยครับเชิญเลยครับเข้าเลยครับ
ตอนนี้
เรามาดีครับ
ช่างภาพกดดันมาก
<laughs>
ไม่ต้องกดดันเลย
เรามีเวลาเยอะ
ไม่เป็นไร
ผมว่าทัวร์ลง
<laughs>
ปวดทั่วลุง
อุ๊ยใส่ได้กับทุกแบบเลยถือทางบ่ล่ะเธอ
ฝึกบอ
ถึงเร็วถึงแล้วถึงแล้ว
ฝึกบอ
ผิด
ผิดผิดผิด
ใช่
เอาจับไปจับไป
เออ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 
ไม่แล้วกระเป๋าแบบที่หลายทรงมากเป็นร้อยทรง
ไม่อันนี้คือรุ่นใหม่ไงอันนี้คือรุ่นใหม่นะ
เอาเหรอขอเอาตรงนี้แล้วกัน
หนึ่งสองสามครับ
เอออันนี้น่ารัก
นี่
ใช่ใช่
นี่มีตัวมาตัวมา นี่นี่
ว่า
จะได้เปิดตัว
นี่หนึ่งสองสามเอาตัว
ใช่ค่ะแคปหน้าจอทำได้แล้วถูกต้องค่ะ <laughs> เออป๊าดบอกพี่น้องพี่น้องมาเบิ่งนายแบบค่ะ
เปลี่ยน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 ไปไปไป
สูง200เซนติเมตรเคยเห็นมันนี่นายแบบเดี๋ยวนี้ บาบ่ได้เด้อค่ะเด้อ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว บอสก็เป็นนักร้องก็เป็นนายแบบก็เป็นล่าสุด
เขาเลือกเหนือผู้หญิงและรูปมาตกแน่หนึ่งสองสามดีครับดีหนึ่งสองสาม ไปหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อสิปักหมุดให้เด้อค่ะ
ดีจ้าหนึ่งสอง
เข้ามากเลยอ่ะทรงเนี้ย
เออนี่อ่ะมาแล้วหมุดมาแล้วนะคะใครสนใจไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรือจะเป็นกางเกงนะคะ ป้า
มาแล้วค่ะหมุดมาแล้ว
ทุกคนหนู
ทีมงาน200ชีวิตนะคะตอนนี้ป้า
ขอแอบเมาส์นิดนึง
อ่า
มันเป็นชุดใช่ไหมเซตสายมูมันจะมีเซตหนึ่งที่มันเป็นแบบถอดเสื้อ
ไว้
ส่งไปให้เสร็จแล้วน้องบิ๊กบอกว่าไม่ถอดเสื้อนะเลยบอกว่าไม่เป็นไรไม่ถอดเสื้อก็ได้ขอกดกระดุม2 เม็ด
เออ
เอาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแอบพูดไปแล้ว
<laughs> ตอนแรกค่ะพี่กิ้งตอนแรกพี่กิ้งบอกว่าขอถอดเสื้อได้บอ เออ
น้องก็เลยบอกว่าไม่ถอด
ไม่ยอมถอดเลยบอกว่างั้นก็ต้องกดกระดุม2
ไม่ยอม
เม็ดถึงจะได้เป็นพรีเซนเตอร์
เออเออ
เออ
ต้องกดกระดุมนะ
แต่จริงชุดนี้ซีทูนะครับถ่ายดีก็จะแอบ
แต่อันนี้ก็จะเป็นอันนี้คล้ายถอดเสื้อสายมันพับนิดนึงค่ะพี่
เอา
ชุดนี้ถ่ายดีก็จะแอบเนื้อหนังมันสาอะไรนี่นะครับซีทูนี่
หมดขึ้นไหมคะ
หมุดขึ้นแล้วค่ะเรียบร้อย
ใครที่สแกนไม่ได้จิ้มลิงก์เลยนะคะทุกคน
ดีจ้า
แล้วรุ่นที่กำลังคาดอกอยู่นี้นะคะราคา 1,599 บาทใครที่อยากได้ใบนี้เป็นใบรุ่นใหม่ซึ่งยังไม่เปิดตัวแต่ถ้าอยากได้ก็สั่งได้เลยใช่ไหมคะสั่งได้เลยเนาะ
สั่งได้เลย
1,599 บาทนะคะ
รูปเปิดตัวจะออกน่าจะหลังวันนี้เพราะว่าอันนี้คือบอสของเราถ่ายเป็นคนแรก
ใช่เผื่อใครอยากได้ก่อนใครไงแบบว่าอุ๊ย
ทำได้เลยนะครับ
อยากใช้รุ่นเดียวกันกับผู้ใหญ่บ้าน
แมน พร้อมกันใช่
อยากใช้รุ่นเดียวกัน
สีดำสวยแมนค่ะพี่น้องค่ะ
สวยมากแล้วก็ใส่ได้กับทุกชุดทุกลุคเนาะ
เอาสายประโคดออกก่อนนะคะแป๊บนึง
เท่มากเลยอ่ะชอบ
พี่เดินจากทางนี้ไปนะครับทำแล้ว3 2 1 เลย
อันนี้เห็นบอกครับ
เห็นไหมว่ากระเป๋าคือสไตล์แบบ modern สไตล์แบบแต่เข้าได้กับทุกชุดเลยทุกแบบเลยนะคะ
ทุกวันดีดี อ่ะสะพาย เอาไปลายเซ็นด้วยไหมครับ
นี่เพลง 90 เพลงยุคดังมากนี่ Big D2B
เพลงอะไรเพลงอะไร
อ่า
เอามา
D2B หรอ
น้ำตาลก็ได้ผู้ชายอ่ะ
เพลงอะไรคะอันนี้เข้ากับเพลงอะไร <laughs> เป็นอย่างก่อน
น้ำตาแกเหรอปาปา
เออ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 
ให้เธอได้กี่
คืออยู่
แล้วคนที่ถ่ายรูป
<laughs> จะไปทางเวทมนต์แล้วนะ ต้องเสริมดวงต้องปังนะคะทุกคนขานี่นอกจากพี่กิ่งจะมีกระเป๋าแบบนี้แล้วนะคะพี่กิ่งยังมี
อันนี้ผู้หญิงก็พายได้ผู้ชายก็พายได้จะไปเดี๋ยวเบอร์แป๊บนึงขออนุญาต
รับกางเกงสีม่วงค่ะ399ถูกต้องจาก599เหลือ399นะคะ อันนี้น่ารักเขาเป็นนายแบบค่ะพี่กิ่งเขาใส่อะไรเขาก็เป๊ะอยู่แล้ว
สูงเท่าไหร่
200เซนติเมตร
เอาไปอีกกี่คิว
เอาอีก20 คิว
<laughs> บอสแต่ว่าล่าสุดนี่คือว่าพากเดี๋ยวว่าได้เห็ดผมแล้วเด้ จะว่าไปเห็ดอย่างมาได้บางหัน บ่ได้ใส่ใจเลยเห็ดผม
อ้าวผู้ชายไทยก็เหมือนนะดี
น่ารักน่ารัก
พายได้พี่พายได้สองซ้ำ
ๆผู้ชายไทยก็เหมือนนะดีๆ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาสิ
ตัด
ฟ้าฝ่าวเด้
หนึ่งสามหนึ่งสามดีหนึ่งสามครับดีหนึ่ง
หมุดง่ายสุดใช่ใช่หมุดง่ายสุดห
สามหนึ่งสาม
นิ่งๆเลย
มุดยังอยู่ไหมอ่ะ
อยู่นะ
โอเค
ดีหนึ่งสาม
ยังไง
โอเคมันยัง
หนึ่งสามหนึ่งสาม
ยังไงหมูยังอยู่
โอเค
ดีหนึ่ง
ปังทุกด้านใช่
สาม
พี่น้องคะนอกจากกระเป๋าจะปังแล้ววันนี้พี่กิ่งแบบอ
อะไรเล่นเป็นไง
อกกางเกงคอลเลกชันใหม่มาซึ่งมี5แบบด้วยกันนะคะจะมีสัญลักษณ์ของพี่กิ่งสัญลักษณ์ความอุ๊ยอันนี้เป็นรูปพญานาค
ไหน
สวยนั่นกางเกงไงกางเกง
กางเกง <laughs>
หาอยู่ขนาดกูใส่เห็นในดวงตา
หนึ่งสาม
อันนี้เป็นลายพญานาคนะคะอันนี้คือสตูตอนนี้ที่เราถ่ายคืออยู่บ้านพี่กิ่งที่บึงกาฬ สวยมาก
โอเคครับเอาเปลี่ยนกระเป๋าครับ
เปลี่ยนกระเป๋า
เปลี่ยนกระเป๋า
ตอนนี้คือกระเป๋าเรามีหลายใบมากอันนี้ ยื่นให้ฉันแล้วฉันจะจูบนะคะใบนี้ นี่อันนี้คือสัญลักษณ์ดวงตาของพี่กิ่งนะคะปังมาก เรียกเงินเรียกทรัพย์
อยากได้ใบนี้ใบนี้เท่าไหร่คะ
ใบนี้เท่าไหร่นะ 1,599 ค่ะใบนี้น่ารักมากพอดีมือชนิดกับสีหน่อยก็นี่ยุบพี่น้อง
1,599 บาทจบ ใส่ iPhone Pro Max ได้อยู่นะ
ค่ะมือสัญญา กดชัตเตอร์รัวๆใช่ค่ะนายแบบเขาเป๊ะอยู่แล้ว หันซ้ายหันขวางวกไปงวกหน้างวกหลังเขาก็เป๊ะ
หนึ่งสาม
ตีลังกาถ่ายเขาก็เป๊ะครับเพราะเขาเป็นนายแบบ
เอาไปอีก20 คิวตลอดปี
ดีหนึ่งสาม ดีหนึ่งสาม
พูดนะเอ็ดโตเอ็ดอย่างคือค่ะพี่น้องค่ะ
ดีหนึ่งสาม
โอเค
อาจีนเพ่
โอเค
ผู้ใหญ่บ้านบอสเลิกร้องเพลงแล้วนะคะไม่รับงานร้องเพลงแล้วค่ะจะรับงานถ่ายแบบอย่างเดียว
เป็นนักร้องที่ถ่ายแบบนี้หน่อยเนาะ
ถ่ายแบบมืออาชีพมากเห็นปะล่ะถ่ายแบบมืออาชีพมาก
ชุดเลยครับ
ถ่ายแบบนี้
ว้ายเปลี่ยนชุดไหม กางเกงนะคะ
พี่น้องเฝ้าสแกนเดอร์ส่งตัวนี้มีบ่ดิมีไหมลายนี้
มี
มีแค่300 ตัวจาก599
300 ตัว
บาทเหลือเพียงแค่
399ค่ะ มี5แบบนะต้องรอดูนะอันนี้แบบอันนี้เขาก็แบบที่2เนี่ยพี่น้องขา
อ่ะดูรูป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 
มาดูรูปเร็วว่ารูปเป็นยังไงบ้างใช้ได้หรือเปล่าคะ
อุ้ย โป๊ะเอาแครอทมาฝากมาก
จบมากอันนี้เลื่อนได้ไหมคะ
อันนี้จะเป็นรูปต่างๆ
ซ้ายขวา
ซ้ายขวา อ่า
ดับบ้างจอดับจอดับ
โอเคนะคะดับไปแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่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 ตอนที่ รูปภาพมันจอดับ
โหลดอยู่นะคะพี่น้องกสิได้เห็น รูปแบบนี้สวยๆแบบนี้จากเพจพี่กิ่งเนาะ
ในเร็วนี้
เร็วๆนี้แบบหลายคอลเลกชันมากนะคะ สั่งได้เฉพาะไลน์เหรอคะตอนนี้เข้าไปในไลน์ก่อนนะคะ
จิ้มลิงก์ได้เลยค่ะหรือว่าสแกน
จิ้มลิงก์ได้เลยสะดวกสุด
แมนจิ้มลิงก์จบ แล้วก็ทักไปเลยเนาะว่าอยากได้กางเกงหรือว่าอยากได้กระเป๋านะคะทักไปเลย
ถูกค่ะ
แต่ว่ามีจำกัดนะกางเกงมีแค่300
กางเกงมีไม่เยอะ
มี300อ่ะ
นะคะกระเป๋าพี่น้องขาบางรุ่นบางแบบอาจจะรอนานนิดนึงอันนี้แจ้งกันก่อนเพราะว่าอย่างเพราะว่า
วัด
วังไปรายการแชร์นี่
กระเบิ่มหรอ
สี่เดือนหนึ่งแล้วเพื่อนเขาก็ทรงเหมิด
นี่ไงที่หนูใช้อ่ะ
นะคะ ใช่แล้วคนสั่งเยอะมากก็เลยอาจจะผลิตช้านิดนึง
ใช้จริงนะคะ
นะคะกสิรอจักหน่อยพี่น้องค่ะแต่ว่ายังไงได้ทุกคนแน่นอน
จบ
นะคะใครสั่งมาคือได้ทุกคนแน่นอนปังมากค่ะ
ไม่ได้หรือ
ใครๆก็ใช้มีมน
ที่สุด ปังไปด้วยกันบ่แมนตาดาล่าบ่แมนตาบอใส่ใดได้พี่น้องค่ะ
ใช้ได้ทุกคนเลยจริงๆดูสิ
ทุกคนใครอยากปังก็ ปังใช้เลยนะคะ
ปรับอีกไหม
น้ำตาลคือบอมาน้ำตาลมากค่ะน้ำตาลตอนนี้กำลังแต่งตัวอยู่ เพื่อนกำลังเขียนคิวอยู่พี่น้องค่ะอ๋อ <laughs> มันได้มากใช่ค่ะ
สวยนะเอาดีๆ เป็นอีกลุคหนึ่งที่ไม่เคยเห็นเนาะ
ใช่
หลายๆคนติดตามมาหลายปีอาจจะไม่เคยเห็นลุคอะไรแบบนี้ <laughs> ไม่อาจจะไม่เคยคิดว่าอุ้ยผู้ใหญ่บ้านจะได้แต่งตัวแบบนี้หรออะไรอย่างเงี้ย
ตะกี้สิแต่งตัวอีกแบบนึงแล
เมื่อก่อนจะเป็นอีกแบบหนึ่ง้
วล่าสุดนี้เราก็เปลี่ยนลุคให้เป็นเกาหลีนิดๆ
ใช่
อันนี้
แต่
เป็นโทนสดใสยังสดใสอยู่นะ แต่เดี๋ยวข้างนอกเราเตรียมควันไว้แล้วเรียบร้อย
วะ
จริงเหรอคะ
เดี๋ยวจะเป็นสไตล์แบบมูยิ่งกว่านี้อีกนะทุก
อ๋อแล้ว
โอ้โ
คน
อ๋อ
จะออกแนวมูแนวเวทมนต์
ห เอาดูดิใบดำนี้ยังสวยอ่ะ
ใช
แล้วแบบว่าน้องจะมีความแบบว่า
่
ต้องรอดู
มีเขียนได้ว่ามีมน
กางเกงตัวนี้นะคะกางเกงคอลเลกชันนี้ของพี่กิ่งก็คือใส่กับอะไรก็ได้นะใส่กับเสื้อยืดสบายๆก็ได้เลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
แบบลุคชิลๆแบบซัมเมอร์นี้สงกรานต์นี้ค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดอยากได้กางเกงใส่สบายๆเป็นผ้าไหมอิตาลีนุ่มๆเลยบรีดก็ได้ว่าแต่ซักในจักหน่อยอย่าว่าบ่ซักเถอะ
แล้วน้องกางเกงตัวน้องจะมีความพริ้ว
<laughs>
จะมีความพริ้วใส่ง่ายใส่สบาย
เสียงแม่คิงเหรอคะ
<laughs>
ช่วยด้วย
ไม่ใช่แม่คิงนะคะ
มาเดี่ยวเองค่ะ
พิธีกรคนสวยใน EP ที่ผ่านมานะคะใครที่ดูกลุ่มปิด EP ที่ผ่านมาจะรู้ว่าเป็นเสียงใคร
เสียงคือเก่าอยู่มันบอต้องแต่ก็อย่าลืมเข้ากลุ่มนี้กลุ่ม
<laughs> เลิศปะล่ะ เลิศบอเลิศบอ
EP ละ